ผู้กำกับมือทองฉลอง ภักดีวิจิตรผู้สร้างสรรค์ละครดังทางช่อง7สี อาทิเช่นเสาห้า อังกอร์เผยความรู้สึกหลังได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2556 ค่ะ
ฉลอง ภักดีวิจิตรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี 2556 เปิดบ้านภักดีวิจิตรให้เส้นทางบันเทิงช่อง7สีได้สัมภาษณ์ที่ได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติค่ะซึ่งคุณอาฉลองบอกว่าเป็นเกียรติที่สุดในชีวิตการทำงานพร้อมให้ข้อคิดดีๆในการทำงานในวงการบันเทิงค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงสุดในชีวิตแล้ว นอกจากหลังจากได้รับพระราชทาน ตุ๊กตาทองจากในหลวงแล้วก็ เป็นที่สุดของชีวิตในการทำงาน ละครที่อา ที่ได้รับความสำเร็จมาก เรตติ้งสูงสุด 30 นี่ก็เรื่องอังกอร์ ผู้สร้างหรือประชาชน จะนึกถึงว่าเราต้องทำหนังแอคชั่นมอเตอร์ไซค์บินแล้วก็ การ ผาดโผนในเรื่อง ระเบิดเฮลิคอปเตอร์ชนกับเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่าง มันต้องลงทุนมหาศาลนะ มีคติพจน์ ให้ ผู้ดาราและผู้สร้างทุกครั้งที่เรา ให้ความบันเทิงกับผู้ชมเนี่ย เราต้องหนึ่ง ผลงานต้องซื่อสัตย์ต่อประชาชน นั่นแหละถึงเราถึงจะอยู่ได้ตลอดไป
แฟนละครฉลอง ภักดีวิจิตรรอกันหน่อยนะคะตอนนี้คุณอากำลังเต็มที่ในการกำกับละครเรื่องแข็งรักนักซิ่งซึ่งข่าวบันเทิงรายการต่างๆจะทยอยนำเบื้องหลังการถ่ายทำมาให้ได้ชมกันค่ะ